พ่วงข้างเก่าครับขับขี่ยากมากเลย จะเลี้ยวซ้ายลงข้างทางอย่างเดียวครับผม ปล่อยมือแทบไม่ได้เลยครับผมสะบัดอย่างเดียว อันนี้ติดตั้งเป็นพ่วงข้างใหม่ครับผม ขี่ปล่อยมือเดียวได้อย่างสบายเลย ขี่นิ่งขี่ง่ายครับผม อันนี้ปล่อยมือได้สบายเลย
เรียบร้อย
สวัสดีครับผมคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนพ่วงข้างกันครับผม ตอนนี้คือพ่วงข้างเก่าครับผมสภาพผ่านการใช้งานมานานมากครับผม ตัวนี้มอเตอร์ไซค์เอียงมากเลยครับผม อันนี้จากการใช้งานจะทำให้ขับขี่ยากครับผม แฮนด์มอเตอร์ไซค์นี่สั่นสะบัดอย่างมากเลยครับผม แล้วก็ทำให้มอเตอร์ไซค์เอียง ถ้าเกิดเวลาบรรทุกตรงนี้จะเอียงซ้ายมาก รถจะกินซ้ายจะขับขี่ยากครับผม อันนี้ลูกค้าจะนำมาเปลี่ยนใหม่ครับผม จะเปลี่ยนเป็นพ่วงข้างมีชัยครับผม เดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งใหม่ครับผม แล้วก็จะมาทดสอบขี่ดูครับผมสภาพอันนี้ยังไม่ได้บรรทุกนะครับผม ถ้าเวลามีคนนั่งบรรทุกเดี๋ยวจะลองขึ้นให้ดูครับ เดี๋ยวผมบรรทุกเสร็จแล้วเอียงมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนพ่วงข้างกันก่อนครับผม ครับผม อันดับแรกก็ถอดน็อตออกเลยครับผม หรือออกให้หมดเลยครับผม จุดยึดน็อต3จุด ใช้ประแจเบอร์ 17 ครับผมตอนนี้คลายออกได้เลยครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะทำการตั้งคอรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ครับผม ล็อกคอรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ ตรงนี้ก็ถอด cover ออกก่อนครับผม ตรงนี้เป็นไขควงธรรมดาครับผมถอดออกได้เลย โอเคครับผมถอดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการล็อกคอมอเตอร์ไซค์ครับผม ก่อนที่จะล็อกก็ต้องหมุนคอมอเตอร์ไซค์ดูก่อนนะครับผม อันนี้ก็ใช้เหล็กแบนธรรมดาครับผม ล็อกเข้าไปตรงน็อตตัวเมียของคอรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตอนล็อกก็หมุนดูด้วยครับผม ระวังจะแน่นมากครับผม ถ้าแน่นมากจะทำให้เลี้ยวยากครับผม ล็อกเข้าไปแล้วก็หมุนดูด้วยครับผม ถ้าแน่นมากเกินก็คลายออกนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวจะทำให้เลี้ยวยาก โอเค เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ประกอบ cover คืนตำแหน่งเดิมครับผม ล็อกน็อตคืนให้เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีได้ครับผม น็อตตอนนี้ก็ล็อกคืนให้แน่นทุกตัวเลยครับผมเพื่อความเรียบร้อย โอเคครับผม ทีนี้ต่อไปก็ทำเหล็กชุดติดตั้งในส่วนด้านท้ายครับผม น็อตเบอร์ 12 4 ตัวนี้ถอดออกได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะทำเหล็กชุดติดตั้งยึดไว้กับตำแหน่งเดิมของน็อตเบอร์ 12 ครับผม ก็ใช้เหล็กแบนธรรมดาครับผมมาทำการวัดระยะแล้วก็เจาะรูครับผม ตรงนี้ใช้ดอกสว่านขนาด 10 มิลลิเมตรครับผม เจาะรูเข้าไป 2 รูครับผม ใช้สว่านธรรมดาเจาะก็ได้ครับผมไม่ต้องสว่านแท่น โอเค เจาะเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งครับ แล้วก็จะทำการเชื่อมเตรียมเหล็กชุดติดตั้งไว้ก่อนทั้ง 3 ชุดเลยครับผม ก็จะมีในส่วนด้านหน้าคอรถมอเตอร์ไซค์ตำแหน่งขาตั้งแล้วก็ท้ายกันตกเมื่อกี้ครับผม เหล็กชุดติดตั้งที่เราใช้จะเป็นเหล็ก flat bar 1 นิ้วครึ่งความหนา 6 มิลครับผม จะมี 6 มิลกับ 4 มิลปนกันครับผมตัวนี้ เราจะทำการเจาะรูแล้วก็เชื่อมทำเป็นเหล็กชุดติดตั้งครับผมเดี๋ยว3ชุดนี้เราจะเชื่อมเตรียมไว้ทีเดียวครับผมแล้วก็นำไปประกอบแล้วก็เชื่อมทีหลังครับผม โอเคตรงนี้ตัวที่ยาวเกินที่ไม่สวยก็ตัดแต่งออกครับผม โอเคครับผมเราก็จะได้เหล็กชุดติดตั้งทั้งหมด3ชุดครับผม โอเคนี้ในส่วนท้ายกันตกแล้วก็นี้ในส่วนของขาตั้งแล้วก็ตรงนี้ในส่วนด้านหน้าของรถมอเตอร์ไซค์ครับผมโอเคทั้ง3จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ทำการทาสีครับผมทาสีเหล็กชุดติดตั้งเตรียมไว้ก่อนครับผม ตรงนี้ก็ทาเฉพาะรอยที่จะเอาไปประกอบครับผมจากนั้นก็ใช้น็อตเบอร์17ยึดเข้าไปกับ bracket เลยครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผมในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมส่วนรถมอเตอร์ไซค์ทีนี้ในส่วนของตัวพ่วงข้างครับผม เราก็จะใช้แม่แรงในการตั้งระดับครับผมแล้วก็ ใช้ระดับน้ำครับผมเป็นตัวช่วยในการเล็งเพื่อความง่ายครับผม แล้วก็หมุนแม่แรงให้ได้ตามระดับที่ต้องการเลยครับผมตั้งให้ตรงครับผมตั้งให้ได้ศูนย์ให้ balance ที่ดีครับผมโอเคเมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำตัวรถมอเตอร์ไซค์ครับผมเหล็กชุดติดตั้งที่เราประกอบไว้เมื่อกี้ครับผม มาทำการเชื่อมเทียบเข้ากับรถพ่วงข้างครับผม โอเค เหล็กชุดติดตั้งที่ประกอบไว้เมื่อกี้ครับผมตอนที่เราเชื่อมมอเตอร์ไซค์เราไม่ได้นั่งนะครับผมโช้คมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ยุบเราแค่ประคองไว้เฉยๆครับผมจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างครับ แล้วก็ใช้ตลับเมตรวัดครับผมวัดระยะให้ดีครับผม วัดทั้งข้างหน้าข้างหลังให้ balance กันครับผม โอเคก็จะได้ประมาณนี้ครับผมจากนั้นเราก็นำเหล็กชุดติดตั้งที่เราเชื่อมเตรียมไว้ครับผมที่เราไปเจาะรูเมื่อกี้2รูครับผมที่เราเชื่อมแล้วก็เรานำมาประกอบไว้แบบนี้เลยครับผม เอากันตกรถมอเตอร์ไซค์มาประกอบคืนให้เรียบร้อยเลยครับใช้น็อตเบอร์12ตัวเดิมเลยครับผม น็อตเบอร์12 4ตัวที่เราถอดออกเมื่อกี้เอามาประกอบไว้ให้เรียบร้อยเลยครับผม ยังไม่ต้องล็อกแน่นมากก็ได้ครับผม โอเคแล้วก็ทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างครับผมก่อนเชื่อมก็ใช้ตลับเมตรวัดระยะอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้ตอนที่เราเชื่อมตัวมอเตอร์ไซค์จะยังเอียงอยู่ครับผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะดึงมอเตอร์ไซค์ให้ตรงแบบนี้ครับผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับผมต้องให้มอเตอร์ไซค์ตั้งตรงที่สุดครับผม ต้องเล็งให้ดีครับผมดูให้ดีครับผมเมื่อมอเตอร์ไซค์ตั้งตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งในส่วนของขาตั้งครับผมมาทำการประกอบเข้ากับขาตั้งของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตรงนี้เหล็กชุดติดตั้งที่ยาวเกินเราก็ใช้หินเจีย4นิ้วตัดออกครับผม โอเคตัดออกแล้วก็ใช้น็อตเบอร์17ครับผม ยึดเหล็กชุดติดตั้งเข้าไปกับรูเดิมของขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับผม จากนั้นก็ทำการเชื่อมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างครับผมแล้วก็เหล็กเศษเมื่อกี้ครับผมที่ตัดก็นำมาเชื่อมดามเป็นตัว Y แบบนี้ครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผมในส่วนของขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับผม โอเคทีนี้ในส่วนท้ายกันตกรถมอเตอร์ไซค์ครับเหล็กที่ยาวชิ้นนี้ครับผมตัดออกมาเลยครับผม ตัดออกมาแล้วก็นำมาทำการเชื่อมดามค้ำยันแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็ใช้หินแจ4นิ้วตัดออกครับผมในส่วนที่ยาวเกิน เสร็จแล้วก็มาเชื่อมดามแบบนี้ครับผมส่วนอีกชิ้นก็มาดามแบบนี้ครับผมเชื่อมเป็นลิฟต์ค้ำยันครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมในส่วนท้ายกันตกรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ได้ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนด้านหน้าครับผม ก็ใช้ flat bar 1นิ้วครึ่งเหมือนเดิมครับผมมาทำการวัดระยะ แล้วก็ทำการตัดทำเหมือนกันกับด้านท้ายรถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เลยครับผม มาวัดระยะที่ต้องการแล้วก็นำหินเจีย4นิ้วตัดออกครับผม โอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผมเหล็กเศษสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆชิ้นนี้ครับผมหักออกมาแล้วก็มาเชื่อมเป็นลิฟต์แบบนี้ครับผม โอเคครับผมด้านหน้าก็จะได้ประมาณนี้ครับผม อันนี้เราแค่เชื่อมเป็นจุดไว้เฉยๆยังไม่ได้เชื่อมเต็ม โอเค เมื่อเสร็จครบทั้ง3จุดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมเต็มทุกจุดเลยครับผมไล่เชื่อมเต็มทุกตำแหน่งเลยเชื่อมให้แน่นครับผมทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างนอกข้างในครับผมอันนี้สำคัญครับผมต้องเชื่อมให้แน่นครับผมเพื่อความแข็งแรงแล้วก็จะทำให้ง่ายต่อการขับขี่ครับผมงานเชื่อมที่เราใช้ก็จะเป็นตู้เชื่อม CO2 ครับผมเป็นตู้เชื่อม มิกแม็กครับผมตัวนี้จะง่ายประหยัดเวลาครับผมเชื่อมง่ายสะดวกรวดเร็วแต่ว่าจะเปลืองนิดนึงครับผม อุปกรณ์ค่อนข้างเปลืองแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแลกกับคุณภาพงานที่ได้แล้วก็เวลาที่ได้ครับผมอันนี้ก็คุ้มค่ากับเวลาครับผมต่อไปก็ทำการล็อกน็อตให้เรียบร้อยครับผมทาสีเก็บรายละเอียดก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผมในการติดตั้งพ่วงข้างรุ่นใหม่เข้าไปครับผมเป็นพ่วงข้างมีชัยรุ่น 65x100 ครับผม ตัวนี้ก็ทาสีเก็บรายละเอียดครับผมก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะนำไปทดลองขี่ดูกันครับผม
โอเคครับผมก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมในการติดตั้งพ่วงข้างใหม่เปลี่ยนคันใหม่ครับผมเป็นพ่วงข้างรุ่นพ่วงข้างมีชัยครับผม ตัวนี้ก็จะติดตั้งแบบนี้ครับผมติดตั้งใหม่ ในส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนที่2ก็จะเป็นขาตั้งครับผมแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นในส่วนท้ายกันตกรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ซึ่งคันก่อน จะติดมาตรงนี้ แต่รุ่นใหม่เราติดตรงนี้เลยครับผมตรงใต้เบาะแบบนี้ครับผม ฝากไว้กับน็อตเบอร์12 2ตัวได้เลยครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างแบบนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองขี่ดูกันครับผม โอเคครับผมขี่ง่ายมากเลยครับผมตอนนี้เราสามารถเลี้ยวอย่างได้สบายเลยครับผมตอนนี้คอมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ตึงครับผมเลี้ยวง่าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สบายเลยครับผม อันนี้เลี้ยวง่ายเลี้ยวสบายครับผม ตัวนี้สามารถขี่ปล่อยมือได้ครับผมคอมอเตอร์ไซค์นิ่งครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูนะครับผมส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ